รีวิววันแรก
ท้อง นอนไม่หลับง่วงตอนเนี้ยและตาย
ตื่นเต้นเกิน
เฮ้ยหนาว ที่เห็นมืดๆนี่ไม่ใช่ ว่า ออกเวรดึกนะคะ
เช้าฝนตก
หมอกกุมทัน
ขณะนี้เวลา โอ้
7:30
หัวเปิง
ขนาดยืนทำงานนี่คือมันยังจะหลับ
ว้าว โอ้ยเรียนสนุกตัวเธอ แปด
ความรู้สึกวันแรกค่ะ
ก็ดีค่ะได้เห็นเพื่อนตื่นเต้นดี
<laughs> เครียดมากค่ะทุกคน กินข้าวไม่ได้
ง่วง
<laughs>
ใครเขา
คนนี้ตื่นแต่ตี 5ค่ะ
กลางคืนเขาให้หลับให้นอนไม่นอน
<laughs> ตื่นตี 5 ตื่นมาเพื่อ อ่านหนังสือไหม ไม่ นอนไม่หลับ
ก็คือคนนี้หลับดีที่สุด หลับจนต้องปลุกพลอย
เอ้ย เครียดเด้
หลับแบบไม่
ตั้งใจเรียนมาก
แบงค์ค่าเทอมมาวันที่ไหน14เหรอ
วันนี้แถวใช่ไหม
พี่นะคะเพิ่งลงเวรบ่ายมาค่ะ วันแรกก็แจ็คพอตเลยนะคะ ก็คือได้ขึ้นเวรบ่ายเลย เช้าต่อบ่ายนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเพื่อนนะคะ ไปขึ้นที่ ER แทนนะคะ วันนี้ก็คือ ER ของเรานะคะ สนุกมาก ได้ขึ้นไป CPR คนไข้ด้วย ตื่นเต้นมาก แล้วก็ได้ทำอะไรในหลายๆอย่างที่แบบ ตอนแบบ เราเคยทำ แต่แบบว่ามันก็ไม่ได้บ่อยครั้ง แต่มาที่นี่ก็คือ จะได้ทำเคสเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็ขอจบ วอล์ก การฝึกวันแรกนะคะ บ๊ายบาย